สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกษตรพันล้านอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพามา ทำถั่วคั่วทรายนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ทรายก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไป1ถุง จากนั้นเราก็เลือกถั่วที่มี ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ลงไปพร้อมๆกัน คั่วจนได้ที่นะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนเปลือกของ ถั่วเป็นสีน้ำตาลนะครับ ทรายแล้วก็ เกลือนะครับ จะทำให้ ถั่วร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็เปลือกถั่วก็จะมี ความเค็มนะครับ คั่วไปเรื่อยๆจนได้ที่ประมาณ สัก 20 นาที เราก็จะถึง จะแกะดูว่าถั่วมันสุกหรือยัง เดี๋ยวเรามาแกะดูถั่วสักว่าสุกหรือยัง สังเกตดูว่าถ้าเปลือกถั่วมันร่นออกอย่างเงี้ยครับ แปลว่าถั่วมันสุกแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาถั่วขึ้นมาได้นะครับ เปลือกมัน สุกแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ